ครับ คลิปนี้นะเพื่อนก็พามาอยู่กับเจ้านี่เลย สิบสาม ใน iPhone นะ ไอโฟน สิบสาม นะ อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็ก่อนอื่นเลยก็ในราคา มือหนึ่งนะ ตอนนี้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ก็ตีไปประมาณ หมื่นหกพัน นะ นี่ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ความจบของมันนะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อ่า นี่ ตรงนี้ก็เป็นหน้าตานะ นี่ ตรงนี้ความลื่นไหล เห็นไหม ลื่นไหล ตรงนี้ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ ข้อดีของ iPhone อีกอย่างเลยก็คือคุณภาพ กล้องเพื่อนๆ ภาพอาจจะไม่สวยเท่า อ่า vivo Oppo เนาะ ประมาณนี้นะ ความสดใสของภาพนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าความงานถ่ายวิดีโออ่ะ งานกล้องเขาถือว่าดีและนิ่งและเสถียรนะ แล้วก็ในเรื่องอัตราเรื่องการขายต่อเนี่ย ราคาเขาก็ยังดีอยู่เนาะ นี่ แล้วก็ ความจบอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของด้านราคานะ มันไม่จบคือพอซื้อมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องโดนค่าเคสอีกตัวนี้ ตัวนี้สามารถชาร์จเป็น แม่เหล็ก ก็คือชาร์จแบบว่าไร้สายได้นะ ตัวนี้อีกประมาณหกร้อยกว่าบาทนะ ตัวตรงนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มอีกกัน ตัวนี้อีกสองร้อยกว่าบาท ฟิล์มหน้าหลังเพื่อนๆ ตัวนี้ก็อีกประมาณหกร้อยกว่าบาทนะเพื่อนๆ เป็นฟิล์มของโฟกัส ซึ่งเบ็ดเสร็จโดยรวมๆแล้วเนี่ย โดน accessory รอบข้าง แต่คือมันจ่ายครั้งเดียวเนี่ย คือจบเลยนะ กับเจ้า ไอโฟน สิบสาม ตัวนี้นะ ไม่ใช่ Pro Max นะ แต่เป็น อ่า สิบสาม ธรรมดานะ ในยุคสองปี สองพันยี่สิบห้า ที่ iPhone สิบหก มาแล้ว แล้วก็ iPhone สิบเจ็ด กำลังจะเปิดตัวเพื่อนๆ มันก็ถือว่ายังดีนะ ดีแล้วก็เสถียรนะ ใน อ่า ตัวนี้ อ่า ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเคสเดียวเลยจากศูนย์ iPhone นั่นเอง แล้วก็ อ่า ส่วนเรื่องแบตเนี่ย แบตเขาก็จะตามสไตล์เพื่อนๆ แบตเขาจะไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ นี่ตัวนี้เลย นี่ แบตเขาก็จะ แล้วก็ชาร์จเนี่ย มันก็จะชาร์จได้ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ถึง สามสิบสาม วัตต์ ไม่เร็ว ชาร์จช้ามากนะเพื่อนๆ ในการใช้ ก็แต่ว่าแบตมันก็จะถนอมแบตนั่นเองนะ ตัวนี้ นี่ รูปทรงถือแบบ โอเคอะ ดูดี เป็น iPhone อะ ถือก็คือ iPhone ก็ประมาณนี้ ใครที่สนใจนะ ก็ ไปซื้อได้นะเพื่อนๆ ก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็ยังอัป เดต iOS ได้อยู่เนาะ เป็น สิบแปด สิบเก้า แล้วเนาะ รู้สึกไม่แน่ใจนะ อันนี้ นี่ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ กับ iPhone สิบสาม ครับผมครับ